หากซุ่มสูกำลังมองหาร้านเติมเงินออนไลน์ นี่ถ้าพี่ Pay to Win Top Up เติมเกมหลากหลาย พร้อมบวกโบนัสให้พร้อมเด้อปะโทคักแต่ว่าสำหรับข้อเกณฑ์ Cabal Infinite Combo Cabal Ultimate Combo บวกโบนัสสูงสุดให้เลย 10% 10% นะ 10% ก็แค่ AID เท่านั้นนะเราสามารถเติมได้เลย เติมไว้ ลื่นปื๊ดแอดมินดูแลดี นี่เลยฮะ Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ใต้ description ครับผม มาดูของที่มันจะได้เนาะ มันคืออะไรโอกาสได้รับ50อ๋อ มันมีโอกาสได้ไอ้ Black Dragon Set เลยใช่ไหมโอ้นี่ถ้าผมได้มาเนี่ยกูจะไม่ได้ <laughs> กูจะไม่ได้ใส่ชุดเหลืองอันนี้อีกแล้วนั่นเนี่ย ในกรณีที่สุ่มรวมกันถึง 159 ครั้ง 159 ครั้งและยังไม่สามารถเอาไอเทม costume ระดับ Legend Black Dragon ได้ ในการสุ่มครั้งที่ 160 เนี่ยจะมีโอกาสได้รับ costume Black Dragon แน่นอนนะ การันตี 160 160 คลิกเหรอ และชื่อไอเทมเนี่ยไอ Artifact Black Dragon ดังนี้เนาะ ก็เอาเขาเขียน rate บอกอยู่นะ แล้วไอ้ตัวนี้มันคืออะไรที่ว่า 50%เนี่ย มีโอกาส 50%ใช่ไหมแบบสุ่มจาก 1 ใน 6 ชุด คือมันจะพอ 80 เม็ดแรกเนี่ย มันก็จะให้เราสุ่มพวก costume เลยเหรอ ใช่ไหม อันนี้ถ้าสุ่มปกติมันจะเป็นมาหน้านี้เนาะนี่โอกาส rate costume ออก 0.07 นะ โอ้โห ก็อารมณ์เหมือนการ์ดบอส <laughs> อารมณ์เหมือนการ์ดบอสดอก 1.1.13% gem 30,000นะฮะ Enchantment Safeguard 2% 7%ได้ใบ random โอ้โหเห็นใบ random แล้วก็ร้องโอ้โห 5%ได้ gem 10,000ใบ random หมดเลยนะ โอ้โหใบ random costume พิเศษสะสม Legend Black ฝากใน Collection status สูงสุด Penetration 90อ๋อ คือมันจะเอาคอร์สนี้ไปยัดใส่ในอันนี้เนาะ1 2 3 4 ประมาณ 8 ชุดนะ <laughs> ประมาณ 8 ชุดนะ ยัดได้เพเน90มันเยอะนะ เออ เยอะนะ ถ้าตีกันถ้ามันออกมาง่ายใช่ไหมมันก็ตีอันละแสนนะคือก็900,000น่ะ ยัดเข้าไปอ่ะ เพราะว่ามันได้หัวได้ชุดมาอยู่แล้วเนาะ อันนี้น่าจะเป็นชุดน่าจะเป็นหัวอย่างนี้นะ เราลองผมมีเท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะซื้ออยู่ตรงจำกัดเวลาเนาะ คือมันต้องมาเข้ามาซื้อในนี้ก่อนนะ ถ้าซื้อแบบ300เนี่ย ไม่คุ้มใช่ไหมมันต้องซื้อแบบเป็นกองเนาะ แบบเป็นกองนี่ไม่จำกัดด้วยนะ แบบเป็นกองไม่จำกัดแล้ว ข้อดีของมันก็คือได้รีบ gem มาด้วยเว้ย อันนี้คือข้อดีของมันนะ ผมมีอยู่ งั้นผมเอาสัก30,000 wallet นะ เออ มา เดี๋ยวมาลองจัดกันดูนะ เอาสัก30,000 wallet เอาแค่80พอซื้อมาซื้อไปเลย5อันใช่ไหมเอาแค่80พอ เฮ้ยมันทำไมเยอะไป <laughs> เดี๋ยว wallet ไม่พอก็อ่ะนี่แหละ80มันได้ชุดแล้วเหรอเอาจริงเหรอ80มันได้ชุดละงั้นเอางั้นเราก็ลองทีละ5ก่อนเนาะถ้างั้นนะ งั้นก็เราก็ลองทีละ5 160มันการันตีใช่ไหมโอเคก็คือ5ชุดมันก็ได้50เนี่ย50มันต้องการเท่าไหร่80ไม่ใช่เหรอ3 55 50ก็75เนี่ย แล้วเราก็ต้องซื้อเพิ่มอีกใช่ไหมเดี๋ยวลองทีละ5ก่อนเนาะอย่าเพิ่งกดไปเยอะอ๋อเผื่อมันออกก่อนเผื่อมันออกก่อนเนาะลองซื้อทีละ5ก่อนนะถ้างั้นนะ Black Dragon นะพรแห่งมังกรดำนะขอจงได้พรขอจงได้พรนะเขาเสียงมันด้วยไหมเหมือนจะเสียงมันเหมือนจะมีลิขสิทธิ์นะ เสียงดัง <laughs> เสียงดังจังวะ โอ้เสียงดังไม่เอา <laughs> มันก็เป็น เดี๋ยวนะผมเอาจอยมันขึ้นดีๆก่อนนะไอเขาเรียกว่าอะไรล่ะกาชาสุ่มเอาคอร์สนั่นแหละแต่ตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่น 3.3 เนี่ยเอาเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรล่ะตัวคอร์สมาขายแล้วนะมีอยู่เท่าไหร่วะ499ใช่399กับ499เนาะผมมีอยู่5ชุดเนาะ5ชุด ก็กดทีละ10ไปเลยนะ ไปเดี๋ยว <laughs> งงกูงง เสียงขึ้นนะ ลองใช้เสียงสักรอบหนึ่งเนาะ ไป โอ้ โห โอ้โห โอ้โหฟิวไปเลย ฟิวไปเลยนะ ไหนถังเต็มกูอยู่ไหน ไหนถังเต็ม โอ้โหมันไม่มีใบแอบเนาะ แต่เราเสียงเพลงมันดังไปว่ะ โอ้โห โอ้ <laughs> เอาโอ้10,000เจม โอ้โห ได้มาหมื่นเจมเองเหรอ กันแตกมีราคาอยู่เหรอเอาจริงดิ ตอนนี้เหลือ35นะใช้ไปแล้ว30ใช่ไหม มัน 0.07 เลยนะออกยากอยู่นะ เอาถังเจมก็ได้วะไหนถังเจม ถังเจมถังเจม <laughs> อีก2ดอกนะอีก2ชุดโหดีนะไม่ซื้อมา30ชุดเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ โอ้โห โอ้ โอ้โห เชียร์ให้สำลักเลย นี่ก็ร้องโอ้เลยนะ เอาให้ครบ80เราก็ซื้อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ซื้อทีละเม็ดเอาอ่ะนะ ถังเจมออกอันเดียวเนอะ โอ้โห ผมขาดอีก15เนาะ ถ้าซื้อมา10ชุดมันก็ได้คือมันเหลืออีก20นะเราก็ต้องเอาอ่ะ เราก็ต้องเอาอ่ะมันเหลือ20อ่ะก็13มันจะล้น มันก็ได้มา18เนาะ ซื้อมาอีก1ชุด แล้วก็ ซื้อ อีกซื้ออันนี้อีก2ก็80พอดีนะเอาพอดีพอดีเลยนะ <laughs> ไม่ต้องไป2แพ็คก็ได้นะ หนา20พอดีเป๊ะเลยนะ สั่งได้นะ ไป โอเคถังเจม อีกสักถังดิ คราวนี้การันตีแล้วนะ การันตี มันก็มีโอกาสได้ชุดอื่นอยู่เนาะ ถังเจมสักถังอีกดิ <laughs> ได้กี่ถังเอ้าเอ้ยเดี๋ยวนะ เอามาได้เลยเนี่ยเอ้า อ๋อมัน80พอดีมันการันตีเลยใช่ไหมอ๋อนึกว่ามันจะมีให้กดอีกโอ้โห อะไรวะ นึกว่ามันจะมีให้กดอีก โอ้คุณหลอกดาวนะมันมีรถชุดอื่นด้วยก็นั่นน่ะดิทำไมไม่เป็นชุดอื่นนะ เดี๋ยวไปดูที่หน้าเกมเนาะมาอย่างวะมาแล้วนะเดี๋ยวเอาถังเจมก่อนนะ1ถัง2ถังเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมได้มาเยอะกว่านี้อยู่นี่หว่าโอ้ยาเพียบเลยเว้ย2ถังเองเหรอวะอันนี้ไง3ถังอ๋อแล้วก็มีอันนี้เนาะมีกันแตกขาวไอ้2อันกันแตกขาว2อัน ก็คือได้มากันแตกได้มา30,000เจมนะได้ถังเจมมา30,000เจมได้กันแตกมาอีก25,000นี่หักภาษีแล้วนะกันแตก25,000ก็เป็น50,000เจมแล้วอาจารย์ได้เท่าไหร่150,000เหรอ80มัน 50% จานอ๋อใช่ครับผมลืมไปว่าชุดอื่นเนี่ยมันเท่าไหร่น่าจะ 7% ใช่ไหมที่เข้าไปดูมาเมื่อกี้นะ33,000ถัง ก็ได้มา50,000เจมแล้วก็เจ้าตัวคอร์สเนาะคอร์สแบ็กดากอนเซ็ตอ๋อกันแตกที่เหลือรับมานะเดี๋ยวดูนะมันผูกมัดไหมไม่ผูกมัดนะก็มันราคาอยู่ที่ไหนวะนี่ไง400,000เลยเหรอไม่ใช่มั้งนั่นมันจะแพงจังเลยอ่ะ ถ้ามันแพงจัง <laughs> มานั่งสรุปราคากันนะ เจ้าตัวนี้นะก็ผมซื้อไปเท่าไหร่วะ15ชุด 15,000กับอีก8ก็อีก 3,000 ใช่ไหม wallet เนาะก็เป็น 18,000 wallet นะ 18,000 ก็ประมาณตีไปประมาณ 19,000 wallet นะ 19,000 wallet ตอนนี้ rate มันเท่าไหร่นะอาจารย์43ใช่ไหมแล้วผมเอาเครื่องคิดเลขออกมานะคือผมซื้อหินไปเนี่ยมี 15,000 บวกอันนี้เป็น wallet นะ 3,000 เมื่อกี้ซื้ออีก28ใช่ไหมตอนนั้นมันเหลือ5เนาะผมซื้ออีก5มาอีก3มันได้บวกอีก2ก็เป็นบวกอีก6 600 wallet อ่ะนี่คือนะประมาณตัดศูนย์ออกไปตัวหนึ่งนี่คือราคาจริงของมันนะ186นี่ฮะนี่คือราคาจริงของมันนะที่มันได้ที่การันตีคอร์สนะที่ซื้อแบบไม่ขาดไม่เกินเลยนะซื้อแบบนี้ไม่ขาดไม่เกินแล้วตอนนี้เนี่ย rate มันอยู่ที่เอาตีแบบถูกๆมัน43ใช่ไหมเอา rate กองแสนนะอันนี้ rate กองแสนนะ430เนาะ rate กองแสนกอง100,000ก็ประมาณ400,000 500,000ว่ะ400,000ก็1,600เนาะงั้นเขาก็ตั้งถูกแล้วนะเพราะมันเป็นราคาสุ่มไงมันเป็นราคาสุ่มมาอย่างนี้อยู่แล้วเกือบแล้ว <laughs> เกือบมาไปขาย200,000เมื่อเขาขายถูกแล้วดิ400,000ใช่ไหมเราก็ขายแบบขายแบบราคานี้เลยนะราคาเขาเพิ่มไปอีกสัก <laughs> ตั้งขาดทุนเฉยนะ เอ้าคนมันรีบเนาะ เก็บไว้ขายหลังหมดกิจได้ราคาพอกับปีกไฟเอ้าเหรอมันสวยขนาดนั้นเลยเหรอมันสวยจนต้องมีคนอยากได้เลยเหรอ